อ่าน่ะติดใจโอ้พอพอพอ,พอ,อเดี๋ยวมูชิมไปชิมนะมามาเปิดพามาบนีดกับมาหอดหานกับเขาหานลาบพี่น้องเลยโอ้ท่งนี้ก็อ,อ่า ข้านขายอ้อยเนาะปั่นน,น้ำอ้อยขายของหวานเนาะเป็นห้านประจำพี่น้องเลยก่อนขึ้นฮอดเซโปนก็ได้เนาะทางนั้นก็เพาะผลเห็ดอย่างนี้ผักลาบซิ่งม้อปลอกปลอกเป็ดอยู่พี่น้องเอลยข้างล่างนะเบิง่งเบิ่งส่งขึ้นเลยเก็บกู้ระเบิดเนาะนนยังมีระเบิดอยู่บ่ทางนี้ก็ได้ม,ไมีอยู่ยว้าเออเอาพี่น้องเลย เวกินข้าวมาหนี้มีคลองมีคลองอลามาใหอยวาจันลองเงี้ยมีของเงี้ยของแซ่บนะแซ่บรับรองเจ้าผมาเคยกินบองอื่นมานี่ยังเมียขอเฮ็ดเองมาอนี้โมเมนต์เจียวมะกรอบพี่น้องเลยอยากินู่บว้าโตอันนี้อันนี้แค่ให้ชิมเนอะมให้กินโมเมนต์เจียว,วบะบ,บ๊มเลย buông, hey, buông tắc, vâng tắc ổng này nè Có tắc lại Mà Là thừng... thêm quần Bỏ kín bơm Bỏ mẹ nước Đấy Ừm Đến đấy Xe ẩm nó Cứ nhắn này. อ้าวจ้าผมเคยกินก่อนผมเคยกินมากรอกนี่หนักครับผมอ่าหนัแล้วฮะหนังบรอหนังง้อบรอหนังหนังเค็มอ่าเอาเห็ดเจียวเป็นน้ำพริกไอ้ยังเอื่นเจียวยังน้ำพริกนึ่งเค็มอ่าเสียบเปล่าเสียบยุคงเออเนี่ยเคยบอกก็ว่าผูให้สั่งกไงยาลาบนี่ว่ะโอ้ยเอาเก็บไปก่อนจถะเนาะเิ็เนาะมีเ็ก่นเนาะจะกินหรือเป่ กินตักเอาตักเอาเนี่ยเอาไปกินยูป้ายูโดนพู้เม่ยนันนี่มันต้องกินยูป้าพี่น้องเลยให้ไปกินหลายคนเนาะมาเดินมาเดินมาพี่น้องเลยกินข้าวกันเนาะก่อนเดินทางทอดผัดล้านผัดล้านโดยออกมาแต่ละพักอันไอ้แทบเป็นมาพี่น้องเลยกินสองคนพี่น้องกัยบอลีกับอาณาบรรย่าทายกิอยู่เนาะบุกอว่าเปิเวอที่บอทั้งบะเตียงกับม่านลังพี่น้องเลย ส่วนบ่าเสียงกับบ่าวบุญสลวันก็คือสิฮอดพุ่นละเสโปล้จักพี่น้องเอ้ยปลูกอลีกันน้องโอกมาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ดูามากินข้าวก่อนเนาะอ่ตเหยียบน้องโอกมาแต่กบอลีคือบ่เหยียบแบบนี้เนาะ โมเมนเลยมบ่อะไร่มเมนเลยโเนีครับบมเมนตวงมาลอยู่ฝังนั้นมาเาอ่าราอยู่วันนี้พอดีเหยียบแบบนี้นะมาเงาครับโอ้ยเนาะเอาพี่น้องเลยมาเนี่ยอ่าวนนี้ตัดติโอ้ทางนี้ก็ต้มขมถ่วยหญ่พี่น้องเลยถั่วเท่านั้ไม่ขาดถามเลยสองขาพันเอ่ามามา มากินข้าวน้ำกันไคเลียงเนี่เจ้าไชเลียงชื่อกินนี่แล้วน่กินที่ะเนี่<ห>ยไมอนังไ <c oughs> นี่นะ่านี่แน,น่นี่โคลแน่บอกเ้ยนี่นี่ข่อยเจ้าชิมบ่อลี่คือยังไงนี่อ้าชิมเบิงถาวรเช่บนั่นถาวาแช่าข่อยเชียขายแปหนึงเด้อแปมหนึ่งนียวกหนยชิมก่นกอนออันรันไว้ด้จ้ะ เอานี่อันนี้ข่าวข่อยฮ้อว่าสิเฮือนคําว่ากินหมดก่อนจังเอาข้าวนี้คําว่านั่นก็จังสั่งมาใหม่เลยเจ้าบ่กินบ่กิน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 เออทําบ่กินทําบ่กินกนปุเนาะมีจําชิ้นงัวแล้วก็ลาบสุกต้มพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องัเนาะสดีเด้อเนาะกินข้าวนํากันก่อนพี่น้องเอ้ย มาบุญกันนี่แหละของปลาจอยของเห็ดเมื่อวานนี่อ่าเปนห่อมาให้กินน้ำกันล่องเบิ้งพันว่าถ้าว่าเซฟกะสจีบ้างอะน่เห็ดไปขายตลาดนัดได้เลยพี่น้องเลยฮะปาเจลเจลยังขึ้นเจลอายังขึ้นเจลอ่าเฮากเอื้อนบุึกอ่าให้ให้ชิมเลยอย่าอย่าเอาลายเลยเอาให้ชิมนางเข็มบ่นี่นางเข็มโอ้โหเดเทลายเล้วพอแล้ว

ใส่น่อยเนี่มึงคือคนใส่อันเครื่องคอะบ่าขยจะว่าอยากชิมจะบ่ห้ชิมได้อ้โมเมนจงไห้ให้มูชิมกันด้มีตัวนี้คนกบริเวดขายเรา่อยกับเห็ดเมียเห็ดกินนี่แหละมันอันนเห็ดบบไา้ดอกเนาะไหนทุกนาะขใค่บ่อยเนี่ยขัน้คคาตาค่าจากกัใส่หัวหัวหอมเขาขวบขวแล้วเากัปัน ตำใสพริก่อ่ารู้่่ยุบายเขาเคยบอกว่าจะสร้างรายเลืองาบว่ยาละวันนี้เนาะเจียว๊อพี่น้องอต้องลองอมี่้ามืองใช่ไมแนอิ่มเลยนะอันนี้นะหอมห่อนครับอออมากกินที่

คนเนอะวะแซ่บเซบพี่น้องเลยเดี๋ยวหอยบอลีมาชิมเทียวนี้น้ำพี่น้องเนาะไล้ขายบ่บ่ได้ขายแล้วเห็ดกินนี่แหละจะว่าดขาย่ก็อิจื้อากเ็ดกขได้ล้บได้กินมิเตอมนะาบอซ่แบบนี้จะันพวงไว้เห็ดขายไว้ก็คนหนึ่งอยยานบ่มันเบิร์ดจะหอยชิมหลายคนนะมันหน่อยเด้ไเห็ดลาย

เ่า <c oughs> อันนี้นะไม่ให้ชิมน้ำกันเทีเดียววานนี่อ่าแต่ว่าหลายคนนะเออโมเมนต์อย่างไรคอยกะโมเมนต์าห่วงย้อนอย่างไรน,นี่นะอ่าคอยห่วงคอยยังโคตรแบบ่บ่วงบ่ด้ยไม่ไม่บ่ขอขอขอบ่วงครับอนาคตอุปกรณ์อันอนี้เด้อสองอันด้วยเนาะอ่ากินข้าวเช้าหรือว่าเจ้ายังอยู่บ่ Kin do kin cả nông yam nhem đôi mày yong miyem kin kin boli. What I tell you? I tell you. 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 I tell กินข้าวกันเ้ยพี่น้อง่ะมือวันจันทร์แห้งคนซวนแกินข้าววะไม่เช้าเพื่อเบอร์เชาไหมเพื่อพาจันอาหารเตบัวบิดเ็ดเองฉายาอมาหม่มาหม่ ồ, quả vết hết ấy. Man, nó vào lụt vết khỏi hết ấy là bảo. Má, má, mía mày. Má. Má, má, má. Má,

กูเช็ดห่านอยู่แล้วไปแล้วเช็ดมั้งห่านประจำยเพราะว่าแบบว่าขายหน้าห่านเพิอมขายหน้าห่านตั้งกิโลขายเพิอมใหม่ๆชดๆเลยห่นเราอยู่บ้านได้อยู่พลานบ่ะเรื่องอยู่บ้านงั้นบ้านอุดมไัยบ้านอุดมไัยเมืองอ่าสต์ชัยบ่ เฮ้ยชาวนาเขตพี่น้องไปไปมากกับแบกเวียนได้เนาะเบอร์โทรกับศูนชองูนเก้าเก้ก้ก้าเก้าลายดีเนาะเบอร์้ยสามสา่องสี่หโทรมาติดพี่น้องไงเราไ่เปิดเครื่องเปิดเครื่องข้าเลยโทรมาลบโทรแล้วบอกนี้เลยตรนี้เใจเลย à P'Nong ạ, phắt brake, gín con bạn này, brake con đã nè, mình hánga đây anh, nồi nồi nưng, à, yim bơ bưởi, cua cà tét, to, hai hai, bơi bơi xíu, chốt chốt, rồi con P'Nong ơi, ha, này, cái này với mì nhó, to bả, mát đây này, มาแต่ปลาหนงบกปลาหนงบกไปขายยังไงน่ะไปเอาใช่ลูกเฮามาแต่สวรรค์เออลูกมาแต่สวรรค์เออไปกินข้าวก็เลยซื้อซีนมาลาบต่ออีกอานี่เลยชิ้นพันน้องเยสดน้ำจันเนาะชิ้นงัวพอดีนังอ่อนนี่เลยอันนี้ก็ไปใส่สมพักพี่น้องเลยเอาต้มเลยเอาต้มเลยตีนเท่านร้นี่น่ะตีนสิบพันโอ้ถูกเลยนะเนาะ ปกติเ็นขายแพกง่านี้นะนี่ขาหราหรือขาลังมีจามพร้อมอันนี้ก็เป็นเดือดนนี่จามแซบไม่ละสามพันกีดขายซุ้มือผมมีมือยุดเนาะตัวนั่นไปเล้เอ้าเอ้าตัวเนาะ เดินทางน้ำบา,า,าบดี่พี่น้องเลยฮ่าตุ๊บผ่าเราก็มีสมุนไพรดองน้ำน้องเลยอ่าเพื่อสุขภาพฮะฮ่าตุ๊บิ่มบวดป่อพอดีอิ่มน้ำสำร้านเนาะพอดีแซ่บพี่น้องเลยเดินทางทอดพุ่นกะ ทำคำอีกขึ้นเก้าละพี่น้องเไยเนาะได้อีกร้อยอีกร้อยวะร้อยลักอ๋อหนึ่งร้อยกิโลหนึ่กิโลจักว่าอ่างไงคอยไปค่อย,อย,อยบอกกันน้ำเบิ้งเพราะมันมีอยู่นี่เด้มีอยูบ่บอมันบอกอันน้ำรักกิโลนี่งบอ๋อค่อ,อยไปไมีแต่ไปแบบนั้นเลยโม่ไวาจาักโลจักโลเนาะจับผมเซฟโอนอีกร้อยกิโลอ๋อเลยยิ้มแน่ รเรือเก็บได้ลแล้วเนาะเอ้าพี่น้องเลยเก็บเงินและก็เดินทาง้วบ้านนี่เขาเบิดติิบนึง๋ยวตะเจี่ยวบ้านนี้เอาไว้ลองกันเมื่ออื่นน้องเลยเนาะเจี่ยวหนังเข้มเพิ่เพินเพิ่อเดิ่มเพิะมิัมน่เิเิ่าพิเิ่มนพเพี่เิกพิพิิพิ่อเอิเ่่เเพิ่เพิ่น ะแ่าประมาณแบบเดียวะแดงบ้างแบบก็คอยู้แบบเจะบองมั้ยจะบองเนาะนี่อันนี้จะบองหนี่งเห็นคล้ายๆกันเลยนี่หนังเข้มบองหลังเข้มบองอ่าแม่นหลังเข้มบองอันนี้นะคือว่าเขาตำหมูคาหัวยังไงกินแจ่วบองแบบนีแม่แม่แม่ไม่ได้กินมาแล้วเลย

หดโคอนแรกเราอิเนเอร์เนละมาับนี้ต่เม่อเดีมาลูกละมาเตชวันเข็เนาะ่ <c oughs> นนีลงชวันก่นก็อมใจแล้ววเห็นไ้มูมีเป็นเมนอยู่แต่เะอ่อไงอพายกันเน็ตแต่เขายัางพายนี่พา,พายนั่นนี่เบางยองแานี้พี่้องเลยเดี๋ยวจะเจอบองค่อยเดี๋ยวจะเจอบองอะเดี๋ยวเมเื่อนี่ ต้องบอกเมียแล้วว่าเจอบองนี่แซ่บเฮ็ดอีกอันนี้ทดลองก่อน <laughs> อา่อาอา้สวอ้าวพี่น้องเนาะเดินทางและะ้วมนะาเนาะจังไรก็พบเจอกันปีน้าอีกข,ขึ้เก่าคือเดิมเอนอะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ยปะเดินทางเนาะสบายดีเนอะพี่น้องแบบเปิดสูบถึงกคนเนาะปะบายบายจับตะวเป็นพี่น้องเนาะบายบายปะ